อ่ะเด็กๆ การแต่งประโยคมีอะไรบ้างคะ กี่อย่าง สามอย่าง อย่างที่หนึ่งคือ ประโยคจะต้องมี ปะ ประธาน สอง กิยา สามคือ กรรม อ่ะ มีสามอย่างนะคะ ในการแต่งประโยค ประโยคสามส่วน จำไว้ว่ามี ประธาน กิยา กรรม โอเคไหม มีอะไรนะอย่างที่หนึ่ง อย่างที่หนึ่งคือ ปะ ปะอะไร ประธาน อย่างที่สอง กิยา สาม
ยิงยา
กรรม
ยา
โอเคไหม สามอย่าง ประธานกิยากรรม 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 จำไว้เลย เพลงที่สอนไป เพลงประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วน คือประธานกิยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกิยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน อ่า <laughs> ครูร้องไม่เพราะหรอกลูก เพราะเหรอ อุ้ย ใครพูดเพราะ โอเค มาดูที่หน้าจอนะคะ เห็นที่หน้าจอเนาะ อ่ะ มาทวนก่อน การแต่งประโยคนะคะ ก็จะมี สามอย่าง ออนิวขึ้นจอไหมลูก ขึ้นเนาะ วันนี้มัดแกะน่ารักจัง อ่ะ การแต่งประโยคนะคะ มีอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่ง ประธาน ประธานคือใคร ประธานคือใคร ประธานคือคนสัตว์สิ่งของเก่งมากเลย อันที่สองคือกิริยา กิริยาคืออะไร วิ่งเดิน นอนกิน อะไรก็ได้แล้วแต่ที่แสดงท่าทาง ว่ากำลังทำ
นอนกิน
อืม อย่างที่สามคือกรรม กรรมคืออะไร
บัก
กรรมคือคนสัตว์สิ่งของนั่นแหละ แต่ถูกกระทำ กรรมคือการถูกกระทำ เข้าใจไหม กรรมคือการถูกกระทำ เช่น KruPim ตีออนิว ออนิวก็เป็นกรรม เพราะออนิวถูก KruPim ตี หรือ ไทม์กินข้าว ไทม์กินข้าว ไทม์เป็นประธาน กินเป็นกริยา ข้าวเป็นกรรม เพราะถูกน้องไทม์กิน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างประโยคที่สอนไปแล้ว เช่น เห็นไหม สุนัขเห่า สุนัขเห่า สุนัขเป็นประธาน เห่าเป็นกริยา แสดงท่าทางว่ากำลังเห่า อ่ะ เดี๋ยวครูขอตัวอย่างประโยคจากภาพนี้หน่อยว่าถ้าหนูเจอภาพนี้ หนูจะแต่งว่าอะไร หนูเห็นไหมคะว่า ตัวการ์ตูนตัวเนี้ยกำลังนั่งทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่คะ ตัวการ์ตูนตัวนี้กำลังทำอะไรอยู่ ว่าอะไรนะ แทนคุณว่าไงนะ กินข้าว ใช่ การ์ตูนตัวนี้กำลังกินข้าวอยู่ ถ้าจะแต่งประโยคแต่งว่าอะไรดี แทนชื่อตัวการ์ตูนได้เลย แทนคุณแต่งว่า พี่กินข้าว โอเค ออนิวจะแต่งว่า อ่ะ กิน เพื่อนกินข้าว ไทม์จะแต่งว่า ไทม์จะแต่งว่าอะไรถ้าหนูเจอภาพนี้
ได้กินข้าว
เพื่อนกินข้าว แปน แต่งว่าไง หนูจะแต่งภาพว่าไงคะ ได้ยินไหมได้ยินครูไหม หนูจะแต่งภาพว่า เป็นตัวหนูก็ได้ ฉันกินข้าวได้หมดเลย โอเคไหม อ่า อันนี้ล่ะ ดูทีวีอ่ะจะแต่งว่าไง แต่งว่าไงดี คนนี้ให้เป็นใครดี อ่าพี่ต่อดูทีวี ไทม์ดูทีวี ออนิวดูทีวี หรือแทนคุณดูหนัง อ่ะก็ได้ แทนคุณก็เป็นประธานและ ดูก็เป็นกริยา หนังก็เป็นกรรมเพราะถูกแทนคุณดู นะคะ บ้านใครเสียงดังอะลูก อ่ะวันนี้นะคะบ้านใครดังอะลูก เด็กๆได้ยิน KruPim นะ เสียงบ้านไหน ออนิวเสียงบ้านออนิวเปล่า แปนเสียงบ้านแปน แปนปิดไมค์แป๊บหนึ่งลูก แปน อ่ะทุกคนได้ยิน KruPim นะ อ่ะโอเควันนี้นะคะเราจะมาเรียงคำให้เป็นประโยค แทนคุณได้ยินนะ หนูได้ยินเสียงซ่าๆไหมลูก
หนูก็ไม่ได้ยินเสียงครับ
ใช่ตอนนี้ครูได้ยินเสียงเหมือนรถอะ
เสียงเหมือน
แต่รถบ้านใครอะ รถบ้านแปนแน่ๆเลย แปน รถบ้านหนูเหรอ เสียงรถบ้านหนูเหรอ หนูปิดเสียงก่อนได้ไหม ปิดเสียงไมค์อ่ะ เสียงบ้านหนูไหม เสียงมันรบกวนนะคะคุณแม่ คุณให้น้องปิดไมค์ก่อนก็ได้
ไปไหน ไหน
เสียงมันรบกวนนะคะ ให้น้องปิดไมค์ก่อนก็ได้ค่ะ เสียงมันดังอะค่ะ ให้น้องปิดไมค์ก่อนก็ได้ อ่ะ เอาออกไปเลย เอาไม่มีเสียงบ้านใครแล้วนะ เรียนต่อนะ
เออนั่นแหละมันสี่พันหรือห้าพัน ก็เติมมันได้หกเพิ่ม